สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวัชโนค่ะ วันนี้มาทำปลาดุกย่างสะเดาลวกแล้วก็น้ำปลาหวานนะคะ ปลาดุกย่างสะเดาน้ำปลาหวาน เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ให้พลังงานค่อนข้างสูงนะคะ ให้โปรตีน ให้ไขมันต่ำ มีคุณค่าทางอาหารสูง ทั้งแร่ธาตุและวิตามินต่างๆมากมาย ช่วยแก้ไข้หัวลม บรรเทาความร้อนในร่างกาย ช่วยปรับธาตุให้สมดุล ช่วยให้เจริญอาหาร ทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงและป้องกันโรคมะเร็งได้ด้วยนะคะ มาดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ หัวหอมแดงนะคะเพื่อนๆ หอมแดงนี่มันจะหัวใหญ่นิดนึง คือแบบเอาเลือกเอาประเภทหัวใหญ่เนาะ ต้องล้างให้สะอาดนะคะ หัวหอมเนี่ย หอมแดง หอม หอมใหญ่อะไรเนี่ย จะแบบจะขึ้นราเร็วมากเลยนะ จะเสียเร็วมาก บางทีเราซื้อมากินไม่ทัน พี่ว่าหั่นทางขวางนะ คือขวางแบบนี้แหละ จริงๆก็คือหั่นขวางลงไปอย่างนี้เลย แต่ทีนี้เนี่ยความที่มันหัวหอมมันเป็นลูกกลมไง ก็เลยต้องหา หามุมให้เขาได้แบบตั้งนิ่งๆอย่างเงี้ย มันจะได้หั่นได้ง่ายนะคะ หั่นหัวหอมก็จะมีน้ำหูน้ำตานะคะ แต่จริงๆตั้งแต่ปอกหอมแล้วแหละ มีน้ำหูน้ำตามาแล้ว อันนี้ล้างแบบจุ่มน้ำแช่น้ำเลยนะ เพราะไม่งั้นก็น้ำตานองหน้า ตอนนี้ก็เริ่มจะมีน้ำตาแล้วนะคะ <laughs> ซอยหัวหอมบางๆเลยนะคะ ถ้าถ้าเราซอยขนาดสไลด์แบบซอยขนาดเท่าๆกันน่ะ เวลาที่เราเจียวอ่ะมันก็จะง่าย มันจะสุกพร้อมๆกันนะคะ แล้วมันจะกรอบนะคะ ทำน้ำปลาหวาน ทำน้ำปลาหวานที่จะกินกับสะเดาที่มันออกรสขมนะ เราก็จะใช้หัวหอมเจียวเนี่ยจะได้หอมๆ ของกินบ้านเรานะมันเยอะแยะไปหมด ถ้าอยากจะกินอะไรทำเองได้ก็ทำนะคะ หรือถ้าใครไม่อยากทำก็เขาก็มีขายนะ มีขายสำเร็จรูป ก็คือปลาดุกย่าง ปลาดุกย่างพี่วัดก็ไม่ทำเองนะ ปลาดุกย่าง ใบผักสะเดา ใบสะเดาเนี่ย เขาก็ลวกมาให้เสร็จ อือฮึ แต่ทีนี้น้ำปลาหวานเนี่ยอยากทำเองไง เพราะว่า มันไม่ได้ยากแล้วมันก็ ไม่ได้ไม่ได้เสียเวลามาก อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือพี่วัดไม่ชอบ อาหารที่เขาปรุงรสมาแล้วอะ ชอบเอามาปรุงเองมากกว่าเนาะ หน้านี้เป็นหน้าสะเดานะคะ เพราะว่า ช่วงหน้าหนาวสะเดาก็แตกใบอ่อน ปลาก็จะเป็นปลามันๆ เขาเรียกว่าข้าวใหม่ปลามันก็คือช่วงที่เก็บเกี่ยวข้าวใหม่ๆ แล้วก็จะมีข้าวใหม่มากินหอมๆเนาะ แล้วพวกปลาพวก ปลากุ้ง กบอะไรเงี้ย จะอยู่จะกำลังแบบมันๆไง เวลาที่เขาเอามาปิ้งมาย่างมันจะอร่อย จะหอม นี่ก็ ต้องผ่าครึ่งแหละ เพราะว่ามัน ชิ้นใหญ่ ส่วนประกอบของน้ำปลาหวานก็จะมีน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา หัวหอม มะขามเปียก แล้วก็ พริกทอดนะคะ ขยำน้ำมะขามอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เราทำแกงส้มเราก็จะขยำอย่างเงี้ยนะ มือนี่สะอาดสะอาดนะคะ ทำกับข้าวก็อย่างนี้ค่ะ ลงไม้ลงมือจริงๆ จะมาบอกว่าต้องใช้ถุงมุงถุงมืออะไรเนี่ยมันไม่ถนัดเนาะ นี่แหละ น้ำมะขามเปียกก็จะประมาณนี้นะคะ เรายังไม่ยังไม่เอามะขามทิ้งทีเดียวนะ เผื่อว่า ถ้ามันไม่พอเราก็จะมาขยำเพิ่มประมาณนี้นะ เจียวหัวหอมให้หอมเลยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อน วิธีเจียวหัวหอมก็หัวหอมมันจะมีความชื้นอยู่นะคะ อาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึง เจียวหัวหอมนี่ต้องคอยคนเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาจะได้สุกพร้อมๆกัน ความที่หัวหอมเขามีความชื้นนะ มันต้องใช้เวลานิดนึง เจียวหอมนี่ต้องระวังนะคะ พอหอมเริ่มเหลืองนิดนึงเนี่ย พอเริ่มเหลืองเนี่ยก็จะยกขึ้นแล้วนะ เพราะว่าถ้าปล่อยให้เหลืองในกระทะทั้งหมดเนี่ย มันจะกลายเป็นขม มันจะกลายเป็นไหม้ไปซะก่อนเนาะ เพราะว่าเขาจะออกไปสุกนอกกระทะอีกนิดนึง บางทีปล่อยให้เหลืองนะ ออกไปกรอบก็จริงแต่มันจะขม เนี่ยดูสังเกตเนี่ยค่ะ เวลาที่เขามีส่วนค่อนข้างเหลืองแล้วเนี่ย ต้องรีบเลยอะ ต้องรีบยกขึ้นนะคะ เนี่ยใกล้จะได้ที่แล้วนะ ถ้ายกขึ้นไม่ทันเนี่ยไหม้เลยนะคะ เนี่ยเนี่ยประมาณนี้ค่ะ ประมาณเนี้ย ไม่ต้องทั้งหมดนะ พี่วัดปิดไฟเลยนะ นี่ไง ไม่งั้นเขาจะสุกเกินไป ถ้าเป็นประมาณนี้ค่ะกำลังดีเนาะ เดี๋ยวเขาจะออกไปสุกข้างนอกอีกนิดนึง พี่วัดเทน้ำมันออกแล้วนะคะเนี่ย ถ้าไม่รีบเทน้ำมันออกนะ เขาจะไหม้เลย เพราะความร้อนของน้ำมันเอ่ยอะไรเอ่ยเนาะ เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยกำลังดีค่ะ ทีนี้ก็จะทำพริกทอดนะคะ พริกแห้งทอด น้ำมันร้อนก็ใส่ลงไปเลย พริกทอดก็ต้องรีบทอดนะคะ รีบยกขึ้นเหมือนกัน เพราะมันจะไหม้เร็ว พอแล้ว พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ ทอดแล้ว หอมแล้ว น้ำมันร้อนๆนะ ลงไปฟึบเดียวจบ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการทำน้ำปลาหวานนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ จะใส่ไม่ค่อยได้ใส่น้ำเนาะ จะไม่ค่อยใส่น้ำนะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาลเนี่ยจะละลายออกมา แล้วก็จะเป็น แล้วก็จะเป็นน้ำ หม้อก็ร้อนเร็วพี่วัดต้องระวังนะ ถ้าร้อนร้อนแล้วมันจะร้อนไหม้เลยไงหม้อใบเนี้ย กระทะใบเนี้ย ต้องระวังนิดนึงเคี่ยวน้ำตาลให้ละลายก่อนนะคะ จริงๆน้ำตาลก็คือน้ำตาลเนาะมันก็จะหวาน แล้วก็ไป ไปกินกับของขม สะเดาเนี่ยมันจะขมไง สมัย โบราณโบราณ สะเดาก็ขมขม หรือว่าเราเด็กไม่รู้ แต่สมัยนี้สะเดาไม่ค่อยขมแล้ว แล้วเวลาที่ไปซื้อเนี่ย แม่ค้าก็จะบอกว่าอย่างนี้เป็นสะเดามันนะ บอกเอ๊ะ ถ้าไม่ขมแล้วมันจะอร่อยเหรอ <laughs> ถ้าสะเดาไม่ขมมันจะอร่อยเหรอว่างั้น นี่ค่ะ เคี่ยวน้ำตาลเนาะ เคี่ยวน้ำตาลให้ ละลายก่อนให้เหนียวก่อนนิดนึง ปล่อยให้เขาเคี่ยวตัวเองหน่อยนี้ คือควบคุมยากอะไฟมันไม่เหมือนไฟเตาถ่าน มันไม่เหมือนไฟเตาแก๊ส เดี๋ยวเขาก็หยุด เดี๋ยวเขาก็เดือด แค่ละลายเนี่ยค่ะ พี่วัดก็จะใส่น้ำ น้ำปลาลงไปเนาะ ใส่น้ำปลาปรุงรสลงไปเลย นี่มือแม่นาค เอื้อมไปหยิบน้ำปลา ใส่น้ำปลานะคะ คือความหวานกับความเค็ม น้ำปลาหวานเนาะ ที่เขาเรียกน้ำปลาหวาน ถ้าน้องๆที่ยังไม่เคยทำนะ อย่าชิมนะคะ ตอนนี้ <laughs> ร้อนมากเลยนะ น้ำตาลนะ มันจะเหนียว มันจะร้อนนะ แตะแตะนะ อย่าตักชิม ร้อนมาก น้ำปลาหวานแบบนี้พี่วัดว่า เอ่อ มันเป็นน้ำ น้ำปรุงชนิดเดียวกับที่ทำใส่กับ ไข่ลูกเขยเนาะ เออ เดี๋ยวพี่วัดทำใส่ไข่ลูกเขยด้วยดีกว่า เพราะว่ามันจะรสชาติเดียวกัน พอดีมีไข่ต้มอยู่ด้วย เดี๋ยวเอาไข่ลูก เอาไข่ต้มมาทอด เดี๋ยวนี้มีไหม ไม่ค่อยมีเนาะ ไข่ลูกเขยอะ มีคนนิยมกินไหมอะ มันเป็นน้ำปรุงชนิดเดียวกันไง ตอนเด็กๆก็ชอบมากเลย ไข่ลูกเขย เนี่ยมันจะประมาณเนี้ย พอเราใส่น้ำตาลเขา เอ้ย ใส่น้ำปลาเข้าไปน้ำตาลเขาก็จะไม่เหนียวนะ ทีนี้ก็ น่าจะ น่าจะพอได้ที่ละ ก็จะใส่น้ำมะขามเปียกเข้าไปนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกเข้าไป คือรสชาติเขาก็จะออกแบบเปรี้ยวเค็มหวาน เปรี้ยว เค็มหวาน ประมาณนี้นะ มันจะ มันจะเดือดยังไงงงของมัน ก็จะได้น้ำปลาหวานแบบนี้นะคะ สีก็จะประมาณนี้นะ ของทุกอย่างเราก็เตรียมเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นหอมเจียวนะ หอมเจียวหอมมากๆเลย แล้วอันนี้ก็เป็นพริกทอด พริกทอด แล้วอันนี้เป็นน้ำปลาหวาน น้ำปลาหวานประมาณนี้นะ ทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ อันนี้เป็นน้ำปลาหวานเรียบร้อยแล้ว เวลาที่เราจะทานนะคะ บางคนก็อาจจะแบ่งไว้อย่างนี้ก่อนนะ แต่ว่าเราก็จะใส่นี้ลงไปเลยค่ะ หอมเจียวเนาะ หอมเจียวใส่ลงไปในน้ำปลาหวานได้เลยนะคะ หอมเจียว ใครที่อยากจะทานตอนกรอบๆเอาไว้ราดหน้า เอาไว้เป็นท็อปปิ้งนะ ก็เหลือไว้ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ น้ำปลาหวาน แล้วก็ใส่พริกทอดเข้าไปค่ะ พริกทอดนี่ก็แล้วแต่นะ ถ้าใครชอบเผ็ด แต่พี่วัดชอบอย่างนี้ ชอบแบบว่าเด็ดลงไปในเนี้ย เด็ดพริกทอดลงไปนะคะ คือจะเอาไว้แก้ม เอาไว้กินกัดทีหลังก็ได้ แต่ว่าพี่วัดชอบลงไปในเนี้ย พริกทอดนะคะ นี่คือน้ำปลาหวานนะ แล้วก็เวลาที่เขาแต่ง แต่งจานนะ เขาก็จะใส่ผักชีโรยหน้าไปหน่อยนึง เนี่ยค่ะ มันจะหอมเข้ากันหมดเลยนะ ผักชีเอ่ย ผักชีโรยหน้า แล้วก็หอมเจียวนะมันจะหอม เราก็อยากจะใส่เยอะๆ เนี่ยค่ะ ทีนี้สำหรับอาหารเราก็พร้อมแล้วนะ น้ำปลาหวาน พริกทอด หอมเจียว แล้วก็สะเดา ผักชีนะคะ ข้าวสวยก็พร้อมแล้วนะ ข้าวสวยอยู่ไหน ข้าวสวยอยู่ตรงนู้น มาทานข้าวด้วยกันเลยค่ะ วันนี้อร่อยอร่อยเนาะ วันนี้คงทานข้าวได้เยอะอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ มาทานข้าวด้วยกันเลยค่ะ อุ้ย <laughs> ข้าวร้อนๆนะคะ แล้วก็ปลาดุกย่างหอมๆ โอ้วันนี้เจริญอาหารแน่นอน หอมเจียวแล้วก็สะเดา ผักชีนะคะ ข้าวสวยก็พร้อมแล้วนะ กินยังไงดี ใส่สะเดาลงไป ใส่สะเดาลงไปเลยดีไหมคะ มันจะคำใหญ่ไปไหมเนี่ย ทานด้วยกันนะคะ อืม อืม อร่อยจัง มือแม่นาค ผักสะเดานี่ไม่ขมจริงด้วย ที่ไม่ขมนี่ เอ่อ เชื่อเขานะ แม่ค้าบอกว่าเป็นสะเดามัน แต่จริงๆอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเราอายุมากหรือเปล่า มันทำให้สะเดาไม่ขม ตอนเด็กๆอ่ะ สะเดาขมขม พอตอนนี้สะเดาไม่ขมเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ ใส่พริกทอดเข้าไปด้วยเนาะ อุ้ย <laughs> อร่อยค่ะ อืม
จะเป็นมือแม่นาค น้ำปลาหวานเนี่ยบางคนที่ไม่ชอบกินสะเดานะคะ ก็กินกับนี่เลย ผักชีเนี่ยอร่อย ทำไมวันนี้พริกไม่เผ็ด ใส่ไปอีกหน่อย อืม อร่อยจังเลยค่ะ มันใหม่ๆหมดทุกอย่างเลยนะ เราทำเองเนาะ หอมเจียวนี่ก็หอมมากๆหอมเจียวเวลาที่เราไปซื้ออะ ที่เขาเจียวแล้วเนี่ย มันจะ เขาจะผสมแป้งไปด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะต้องให้มันกรอบทนนานนะเนาะ แต่ของเรานี่ไม่ได้ผสมอะไรเลย คำใหญ่ไหม คำใหญ่ๆแหละ อืม อร่อยมาก ปลาดุกย่างนี่เขาย่างดีมากเลยนะคะ เขาใส่ เขาใส่ตะไคร้ ตะไคร้ใบมะกรูดเข้าไป ย่างหอมมากเลย อร่อยค่ะ เราก็มากินของเรานี่แหละ ของเราก็ยังอร่อยอร่อยอยู่ถ้าจะใส่หัวหอมเจียวให้กรอบๆก็เพิ่มเข้ามาได้นะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้เป็นเวลาที่มีสะเดานะคะ สะเดาเยอะ คือถ้าซื้อกินอ่ะก็ถูก หรือถ้าคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะ ก็สะเดาตอนนี้ก็จะเยอะมากเลย ตอนนี้เป็นหน้าสะเดาแล้วก็ปลาดุกย่างนะคะ ข้าวก็จะเป็นข้าวใหม่เนาะ ก็จะเป็นอาหารที่คุ้นเคยกับอาหารไทยเนาะ อาหารไทยที่พวกเราคุ้นเคย อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ ถ้ายังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่วัดด้วยนะคะ จะได้ทำ จะได้หาคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ มานำเสนอต่อไปนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ